ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเคกแทนนะครับ วันนี้อยู่กับในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลง raid พ่อเบนะครับ raid พ่อเบ ผมจะใช้แค่ดาไซนะครับ ดาไซขั้นแรกเลยนะฮะ ขั้นหกดาว ดาไซโอซามุ ใช้แค่ตัวเดียวในการผ่าน raid พ่อเบนะครับ raid พ่อเบ โอเคครับผม ส่วนชาโดเนี่ย ผมก็เอาไปแค่ boost เงินเฉยๆครับ boost เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ boost เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาไอจางไป เอา speed ไปครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมเกือบลืม เอาโนดำไปด้วยครับ slow slow อืมใครไม่มีโนดำก็เอาตัว slow ตัวอื่นไปก็ได้ครับผม ตัวอะไรก็ได้ที่มัน slow อะโอเคครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม ไป อ่า raid พ่อเบนี่ครับพ่อเบ พ่อเบพ่อเบ โอเคครับผม ขั้นตอนแรกก็วาง speed wagon ก่อนนะครับ speed wagon คูณสามไปเลย สามไป เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเล่นกันตรงนี้นะครับเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวแถวที่ผมเดินเดินวนเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยเนี่ยที่ผมเดินเดินวนเนี่ยแถวเนี้ยแถวนี้ โอเค ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ก็ฟาร์มเงินไปนะครับ คูณสามได้เลย ใครไม่มีคูณสามก็คูณสองไปครับผม แต่ผมมีคูณสามก็เลยกดคูณสาม แต่ถ้าผมมีคูณสี่ก็อาจจะกดกดกดคูณสี่กันนะครับ แต่ว่ามันไม่มีคูณสี่มันมีแค่คูณสาม โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฟาร์มเงินไปก่อนครับ วางให้จังแล้วกันครับ อ่าวางเลยครับหนึ่งตัว เสกบอดี้การ์ดออกมา แล้วก็ฟาร์มเงินไปครับผม ฟาร์มเงินไป ฟาร์มเงินไปครับ ชิวๆครับ ชิวๆฟาร์มเงินไป ฟาร์มเงินไปครับผม ชิวๆชิวๆ ผมลืม buff เลย ฟาร์มเงินไป ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มจนกว่าไอตัวถือ อาร์ พี จี มันจะมันจะตีแอร์ได้อะ เนี่ยตัวเนี้ยจะตีแอร์ได้เพราะมันอัพแพงมาก เราฟาร์มกันไปเรื่อยๆผม อ่าต่อไปเรามาวางข้างหลังครับ วางข้างหลังตรงนี้นะครับ วางตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ฟาร์มกันต่อครับผม ขั้นแรกมันใช้เนี่ยสามหมื่นแปดแล้วขั้นต่อไปก็ใช้แปดหมื่นครับ แต่ถ้าใครคิดว่ากลัวอัพเงินไม่ทันก็เอาตัวตีแอร์ตัวอะไรมาก็ได้ครับ ตัวหนึ่งที่มันตีแอร์ ขออนุญาตวางโนดดำก่อนนะฮะ โนดดำผมวางตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค อัพอีกขั้นหนึ่งครับ ผมว่าน่าจะตีได้ละแอร์ อัพอีกขั้นหนึ่ง เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ตัวถือ R ไอ อาร์ พี จี นะฮะ bomb เนี่ย ถือ bomb เนี่ยมันตัวตีแอร์ โอเค อัพเลย อ่า โอเค แล้วก็สบายละ สบาย ตามกันต่อครับผม ตังเหลือก็วางเพิ่มเลยครับผม วางเพิ่มไปเลย มันอัพถูกมากครับ ใช้เงิน ใช้เงินแค่แค่พันห้าเอง อัพโคตรถูกเลย เนี่ย ใช้เงินพันห้า แต่สามารถ มากด rate พอเบได้อะ rate ไฟ rate ไฟ อ้าว <laughs> ผมเผลอไปอัพเงิน โอเค ตังเหลือก็เหมือนเดิมครับ อัพตัวอะไรก็อัพไป อัพตัวถือ อาร์ พี จี ด้วยนะ จะตีแอร์ อัพไป อัพไปให้หมดเลย ตังมีเท่าไหร่อัพให้หมด อัพไป อัพไป อัพตัว burn ก็ดีนะ อืม ตีมันตีติดเลือด เออ เน้นตัวตัดเลือดก็ได้อะตัวตัดเลือด อืม เน้นตัวตัวตัวตัดเลือดไป โอเค ผ่านแล้ว สบายสบาย แค่นี้ก็ผ่านแล้ว ใครไม่มีก็อ่าไป ไปรับตัวกันได้นะครับ ที่ Infinity ที่ว่าโบลอสยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ใช้ทั้งหมด สามสิบหก จี นะฮะ สามสิบหก จี ในการซื้อตัวนี้มานะครับเนี่ยในการรับตัวนี้มา ใช้ สามสิบหก จี นะฮะ ดาไซ เอาไปทำเจ็ดดาวได้ อืม แต่ผมแนะนำให้ให้เก็บไว้สองตัวนะครับ สองตัว เอาไว้ทำเจ็ดดาวตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่ไม่ต้องทำเลยหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ดีมากนะ ใช้เงินแค่พันห้าโคตรโหด โอเค ได้แล้วครับผม ผ่านแล้ว ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
You know, if you see, you know you have to know.